โอเค ไป คนต่อไป ไป สติดีๆ ไป สติดีๆ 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 ไม่ต่อเนื่อง เชิญ ไป สมาธิเป็นเรื่องสำคัญ ไปเลยครับ ทำไมไม่นับเข้าจังหวะก่อนครับ ไปเลยครับ ไม่นับเข้าจังหวะก่อนเหรอครับ ผ่านคนที่สอง ไป นับมาซะเร็วเลย แต่เล่นช้า เชิญ เชิญ จังหวะไม่ตรง เชิญ
ครูครับ ผ่านแล้ว นั่งตรงไหนอะครับ
ตรงนั้นแหละครับ อ้าว เหมือนจะดี แต่ก็ไม่ได้ โอ้โหย
ไม่มี ทำไมหนูผ่าน
เหมือนคนไม่กล้าเดินเลย มันไม่มีระเบิดลูก ไปเชิญ ซ้อมมาใหม่ จังหวะไม่ต่อเนื่อง เชิญซ้อม ผิดนิดเดียว ไป ตั้งใจ